ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนเสนการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพรตหรือสีดาบททั้งหลาย ชาวบางบทชาวลับแลเจ้าสำนักเจ้าลัทธิเจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายภาคมืดภาคมารยักษ์สียักษาเหล่าครุฑทั้งหลายนะเหล่าเจ้ากรรมนายเวรเหล่าคู่กรณีกรรมเหล่าบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหมดทั้งสิ้น นะของหมู่เหล่าเราท่านทั้งหลายนะไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดในทุกแว่นแคว้นดินแดนนะแล้วก็เหล่าวิบากของ ชาวกทมนะแล้วก็มีใบลายทางทั้งหลายนะภาคตะวันออกทั้งหมดทั้งสิ้นนะสรรพสัตว์ในภาคตะวันออก นะทั้งหมดทั้งสิ้นนะของกรุงเทพทั้งหลายนะแล้วก็กรรมจิตญาณที่ตายลงในอุบัติการแห่งโลกด้วยโรคระบาดนะสงครามภัยพิบัติ นะสงครามกลางเมืองสงครามโลกอะไรก็ตามนะทั้งหมดทั้งสิ้นนะน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดจนถึง บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย อย่าด้วยดีหรือไม่ก็ตาม ทั้งในภาคทิพย์ภาคหยาบ ในทุกๆภาคส่วน ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ขอน้อมถวาย ซึ่งมหาสังฆทาน จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย ขีลานเภสัชทั้งหลาย อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย ขอน้อมถวาย แด่คุณพระรัตนตรัย แด่องคุณพุทธ มหาพุทธ พระโพธิสัตว์ พระมหาโพธิสัตว์ พระปัจเจกพุทธ พระมหาปัจเจกพุทธ พระอรหันต์ พระมหาอรหันต์ อริยเจ้า อริยสงฆ์ อริยบุคคลทั้งหลาย องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทุกๆภาคส่วน หน่อเนื้อพุทธางกูล ทั้งหมดทั้งสิ้น จากกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม กี่พุทธันดรก็ตาม ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งในภาคหยาบ และภาคทิพย์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรดทรงรองรับ ในมหาสังฆทาน แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ และด้วยพระไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงเป็นประธาน ในการสละออกบวช แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า และบริวารทั้งหลาย จิตยานทั้งหลาย ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ พึงมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทาน ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ และในทุกๆครั้ง ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ โส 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 ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระสัจธรรม แด่คุณพระรัตนตรัย และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมใดๆ ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยเพิกเฉยเมินเฉย ปฏิเสธปฏิฆะ ลบหลู่ดูหมิ่น กดขี่ข่มเหง ล้อเล่นล้อเลียน ประมาทปามาส เคยจาบจ้วงล่วงเกิน เคยย่ำยีบีทา เคยสัมผัสสัมพันธ์ ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ ต่อคุณธรรม ต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย ต่อสิ่งมีคุณทั้งหลาย ต่อพระศาสนา ต่อวัดวาศาสนา ต่อรูปปั้นรูปเคารพ ขององค์มหาบารมี ต่อพระสงฆ์นักบวช ต่อองค์มหาบารมี ในทุกๆภาคส่วน หรือต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลาย การทำลายวัดวาศาสนา ทำลายสัจธรรมคำสอน หรือรูปปั้นรูปเคารพ ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย กรรมที่เคยขับไล่ไสส่ง องค์มหาบารมี พระสงฆ์นักบวช ผู้โปรดสัตว์ อริยสงฆ์อริยเจ้า ครูรู้ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นักบวชนักพรต ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย ให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัย ออกจากวัดวาศาสนา กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ ต่อภาคส่วนขององค์มหาบารมี ไม่ว่าจะในรูปแบบ ของพระมหากษัตริย์ พระจักรพรรดิ พระราชวงศ์ องคุรุมหาคุรุทั้งหลาย ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม การก่อสงคราม แย่งชิงแว่นแคว้นดินแดน การก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคี แบ่งแยกการปกครอง การต่อต้าน การขัดขวาง การรวบรวมแผ่นดิน แว่นแคว้นดินแดน รวบรวมหรือสร้างบ้านแปลงเมือง การปลุกปั่นยุยงให้ต่อต้าน ให้แยกตัวออกจากองค์มหาบารมี ที่ลงมาโปรด ในรูปแบบพระมหากษัตริย์ หรือพระจักรพรรดิ ไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม จะกระทำด้วยกายวาจาใจก็ตาม ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม ในทุกลักษณะกรรม ทุกประเภทกรรม ทุกกรณีกรรม ในความขัดแย้ง ในความปฏิเสธปฏิฆะ การต่อสู้รบราฆ่าฟัน เข่นฆ่าประหัตประหาร ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี และลูกหลานบริวาร แห่งองค์มหาบารมี ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมที่เคยกระทำ ในการรบราฆ่าฟัน การทำสงคราม การต่อสู้แย่งชิง กรรมที่เคยล่าอาณานิคม ล่าเมืองขึ้น กระทำทรมาน ต่อประชาชนท้องถิ่น ชนเผ่าต่างๆ ฝ่ายตรงข้าม การเบียดเบียนทรัพยากรของแผ่นดินอื่น การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย การขับไล่ไสส่ง ความบาดหมางขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้ง การปิดล้อม การไล่ต้อน การเข่นฆ่าประหัตประหาร การลอบฆ่าลอบทำร้าย หรือยกพวกเข้ารุมทำร้าย ทำร้ายทำลาย ย่ำยีบีทาต่อผู้อื่น ด้วยศาสตราวุธ หรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้เชื้อโรค โรคระบาด หรือยาพิษ ในการเข่นฆ่าผู้คน ปศุสัตว์ หรือพืชอาหาร ในการทำสงคราม การทำลายข้าศึกศัตรู หรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลาย กรรมที่เคยกักขังจองจำ ล่ามโซ่ตีตวน การผูกมัดพันธนาการ การตอกตรึง กระทำทรมาน โดยการใช้ศาสตราวุธ ในการทิ่มแทงเชือดเฉือน แล่เนื้อเถือหนัง ตัดอวัยวะ โบยตีทุบตี การเผาด้วยไฟ การใช้ยาพิษสารพิษ สัตว์มีพิษ น้ำกรดน้ำด่าง น้ำเดือด ควันไฟควันพิษ การถ่วงน้ำ หรือทำให้จมน้ำ การบีบคั้นกดดัน ในการทำลายข้าศึก การปล้นฆ่า การปล่อยให้อดอยาก ขาดแคลนอาหาร หิวโหยจนตาย การกักขังเอาไว้เป็นทาสใช้งาน ด้วยความทุกข์ทรมาน การกระทำชำเรา ประชาชนฝ่ายตรงข้าม การต้อนข้าศึก การลงโทษ การเค้นความลับ ต่อเหล่าศัตรูคู่อาฆาต นักโทษเชลยศึก ข้าทาสบริวาร ชนเผ่าต่างๆ หรือชาวอาณานิคมทั้งหลาย หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม หมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม ที่กระทำต่อสัตว์เดรัจฉาน ทั้งหมดทั้งสิ้น หรือกรรมเบียดเบียนทางกาย วาจาใจใดๆ การเหยียบย่ำทำร้ายทำลาย การใช้อำนาจจิตฤทธิเดช พลังอภิญญา คุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม ในการกลั่นแกล้งรังแก การทำทรมาน อันก่อให้เกิดบาดแผล ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน การกีดกันต่อร่างกาย การกัดกินต่อร่างกาย จนเกิดความเจ็บป่วย ทุกโทษในกายในใจทั้งหลาย หรือเข่นฆ่าจนถึงชีวิต ที่ได้เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลาย ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ พระสงฆ์นักบวช ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้มีอธิวาสนาทั้งหลาย ไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์ หรือที่ใช้กรรม ในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตาม ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ไม่ว่าจะกระทำเอง ถูกสั่งให้กระทำ หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามที กรรมที่เคยฉวยโอกาส ฉ้อฉลคดโกง สร้างสถานการณ์ สร้างความโกลาหลวุ่นวาย ชักศึกเข้าบ้าน ทรยศหักหลัง ต่อคนหมู่มาก โกหกหลอกลวง ทุจริตเบียดบัง ต่อสาธารณชน ต่อประเทศชาติบ้านเมือง ท่ามกลางวิกฤต ในการหาอยู่หากิน เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ หรือกลบเกลื่อนความผิดตน ที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลาย การค้ากำไรจนเกินสมควร สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ของตนและพวกพ้อง ซ้ำเติมสถานการณ์ เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลน บนความทุกข์ยาก บนความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน บนความหวาดกลัวหวาดผวา บนความคับแค้นใจของผู้อื่นทั้งหลาย กรรมที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่น การฉกฉวยผลประโยชน์โดยมิชอบ เบียดบังเอารัดเอาเปรียบ สวมรอยเอาหน้า จากการให้การเสียสละ การเกื้อกูล การช่วยเหลือต่อส่วนรวม ของผู้อื่นทั้งหลาย กรรมที่เคยกดขี่ข่มเหง เอารัดเอาเปรียบ การเบียดเบียน การรีดนาทาเร้น สร้างความเดือดร้อน ต่อข้าทาสบริวาร ต่อสาธารณชน คนหมู่มากทั้งหลาย ทั้งทางตรงและทางอ้อม การเสี้ยมความคิด การล้างสมอง การปลุกปั่นยุยง การให้ร้าย การสร้างความแตกแยกแตกสามัคคี กรรมที่ก่อการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง กระทบกระทั่ง เข่นฆ่าประหัตประหาร ห้ำหั่นทำลายกัน แต่ด้วยอุดมการณ์ก็ดี การเมืองการปกครองก็ดี ผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องก็ดี ความแค้นส่วนตนก็ดี แต่ด้วยความเชื่อความเห็นต่างก็ดี การใช้กฎหมายบ้านเมือง การใช้ตำแหน่งอำนาจหน้าที่ ในทางมิชอบ ในการเบียดเบียน การปราบปราม กดขี่ข่มเหง สร้างความได้เปรียบ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเอง และพวกพ้องโดยมิชอบ กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง กับการก่อสงครามกลางเมือง การจลาจลทั้งหลาย ในทุกแว่นแคว้นดินแดน กรรมที่เคยทำแท้ง ตัดชีวิตผู้อื่น ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทุกลักษณะกรรม ทุกกรณีกรรม ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม กรรมที่เคยเบียดเบียน ต่อผืนแผ่นดิน ต่อธรรมชาติ ต่อสิงสาราสัตว์ มดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลาย ต่อดวงจิตอื่นๆ ในทุกชั้นภูมิ กรรมที่เคยใช้ทรัพยากร จากธรรมชาติอย่างเกินสมควร เป็นไปเพื่อการเบียดเบียน เพื่อสนองความทะยานอยาก ความโลภ หมกมุ่นสารวน กับความเป็นความอยู่ของตนและพวกพ้อง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สำนึกผิดแล้ว ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงได้โปรดยกโทษ อโหสิกรรม ทั้งหลายทั้งปวง ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้กรรมทั้งหลาย พึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอยกโทษ ให้อโหสิกรรม แก่ลูกหนี้กรรม หรือคู่กรณีกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เคยกระทำกรรม กับข้าพเจ้าเอาไว้ อย่างหมดจิตหมดใจ เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม ต่อกันและกันอีกต่อไป ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ในประเทศชาติบ้านเมือง ในแผ่นดิน ในแว่นแคว้นดินแดน ในลาภสักการะ ในคตินิยม ในอุดมการณ์ ในความเชื่อความศรัทธา ในภาระหน้าที่ ในยศถาบรรดาศักดิ์ ทิฏฐิมานะแห่งตน ความยิ่งใหญ่ของตน คำปฏิญาณตน คำสัตย์สาบาน คำสาปแช่งทั้งหลาย ขอถอดถอน ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ความยึดติด ในเกียรติยศศักดิ์ศรี ความหลงยึดติด ในแนวทางในวิถีวิธีการต่างๆแห่งตน ความหลงยึดติด หรือความปฏิเสธปฏิฆะ ในพระศาสนา ในพระสัจธรรม ในภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์ ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอถอดถอน ความอหังการ ความลำพองทั้งหลาย ความเครียดแค้นชิงชัง ความอาฆาตพยาบาท การจองเวรจองกรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เคยมีกับทุกๆฝ่าย ที่ทำให้ต้องมาติดค้าง ในพื้นที่สงคราม พื้นที่สู้รบ พื้นที่โรคระบาด พื้นที่ขัดแย้ง หรือต้องมารับผลของกรรม ผลของความหลงยึดติด ไม่จบไม่สิ้น ขอส่งคืน ทุกสิ่งทุกอย่าง สู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอประกาศชดใช้ หนี้เวรหนี้กรรม ทั้งหมดทั้งมวล ที่มีต่อคู่กรณีกรรม เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร ด้วยที่วาสนาบารมี ที่มีต่อพระสัจธรรม ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย ขอชดเชยชดใช้ ด้วยการบวชการสละ ด้วยการเกื้อกูล ต่อพระศาสนา และด้วยมหาสังฆทาน ในทุกๆครั้ง ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น นับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไป ในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วน ในความคลี่คลายสว่างไสว ความสมุจเฉทเด็ดขาด ความทะลุทะลวง และอานุภาพในการโปรดสัตว์ โดยทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ อโหสิ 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 โส โส โส